หลวงพ่อเพิ่นเสียงดีอยู่ ไม่ออกเพิ่นนี่เสียงดีอยู่บ่ เออ เออเอาละได้จังไดก็สนาวัดสว่างอยู่แล้วล่ะ
เอาดวงดวง สิบห้าสิบหกบาท
ขอสวัสดีพี่น้อง
สวัสดี
พวกที่ฉันสารพัน มาจากบ้านหนองยาปอกตำบลเชียงอำเภอน้ำมนต์วันนี้มาลองสารพันในก่อน ทอดเทียนพุ่มค่ะก่อนเดียว
ใกล้ๆปากนะ
ในก่อน บอกมาได้น้องก่อนเทียนพุ่มขอรับชมรับฟังให้หรอค่ะ
น้องอย่าป้องซื้อเสียงดีเอาเลย
มี เข้าพรรษา เป็น เวลา สองสามเดือน ว่าเขา มาเยี่ยมเยียนเรียกกังเหมือนพี่น้องกันเปรียบ กังเหมือนพี่น้องกัน ทอดเทียนในวันนี้ สามัคคี ดีทุกอัน ไมตรี มิตรสัมพันธ์มา เจอกันสวัสดีมา เจอกันสวัสดี เจอกัน ต้องทำข้าวถึงยังเล่า กันสักที ว่าคำสบายดี มีใคร ทรมาน มีใคร ทรมาน กำนัน ผู้ใหญ่บ้านกรรมการและอาจารย์ วันนี้ได้จัดงานได้ ประสานงานทอดเทียนได้ ประสานงานทอดเทียน บ้านฉัน และบ้านคุ ญ ด้วยทำบุญด้วยความเพียร ต่อไป ให้หมุนเวียนให้ สับเปลี่ยนกันและกันให้ สับเปลี่ยนกันและกัน วันนี้พวกกันมา ใน วันหน้า กันโน้นวัน ตอบแทนกันและกันไป บ้านฉันบ่ได้ไกลไป บ้านฉันบ่ได้ไกล ไปลองสรพัน ได้แก่กัน ให้ชื่นใจ ขอเชิญพวกคุณไปฉันจะได้เตรียมอาหารฉัน จะได้เตรียมอาหาร ลาบบัว หรือแกงข้า จะจะหา ขนมหวาน เตรียมไว้ ให้พวกท่านหลับประทานให้อิ่มเลยหลับ ประทานให้อิ่มเลย
สาธุ อ่าวันนี้เนาะเฮ็ดก่อตกลงไหมเนาะผมมีสามก่อนเหลือสองแล้ววันนี้เด้อ เอาบ้านน้องบัวมาบ้านน้องบัว ทีมผู้ยิ่งบ้านน้องบัวจะลงบัญชีไว้มา